สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการและอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพนะคะ ดิฉันนางอังคณาแพงจันทร์ นิสิตระดับชั้นปริญญาโทชั้นปีที่ 1 สาขาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมานำเสนอ TED Talk ในหัวข้อ คุณธรรมจริยธรรมกับการบริหารงานค่ะ ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านคงจะได้ยินคำว่าคุณธรรมจริยธรรมบ่อยครั้งจนเกิดความคุ้นชินนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่ การศึกษาระดับชั้นประถมวัย นะคะ ระดับชั้นสูงมาขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเราได้ประกอบวิชาชีพ ในวิชาชีพที่เราต้องการ วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก ให้มากขึ้นนะคะสำหรับคำว่าคุณธรรมจริยธรรม คำว่าคุณธรรมจริยธรรมสองคำนี้นะคะ จะมีความหมายแล้วก็เกี่ยวข้องกันในเรื่องของคุณงามความดี ค่ะ จริยธรรม ก็จะหมายถึงความประพฤติที่ถูกต้องดีงามทั้งทางกาย และวาจา ส่วนคุณธรรมก็คือจะเป็นความประพฤติที่อยู่ภายในทางด้านจิตใจนะคะ ดังนั้นถ้าพูดในภาพรวม คุณธรรมและจริยธรรมเพื่อให้มีความเข้าใจง่าย ก็จะเป็น ความประพฤติปฏิบัติหรือการประพฤติปฏิบัติที่ดีและถูกต้อง ไม่ว่าจะแสดงออกทั้งทางกายวาจาและใจค่ะ ดิฉันเชื่อเหลือเกินนะคะว่าทุกท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้ ถ้าไม่มีคุณธรรม จริยธรรมประจำใจ ทุกท่านก็คงจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในวิชาชีพของตนนะคะ ดังนั้น คุณธรรมจริยธรรมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด คุณธรรมจริยธรรมในฐานะที่ เราประกอบวิชาชีพครู เราจะมาใช้ในการบริหารงานเช่นไร งานของเรานะคะ งานหลักของเราก็คือการสอนผู้เรียนนะคะ ขณะที่เราสอนผู้เรียนเนี้ย แววตาของผู้เรียนก็จะมองที่เรา เราจะมองเห็นภายในของจิตใจผู้เรียนเลยนะคะว่าเขาต้องการอะไร นอกจากความรู้เพียงพอไหม เขามีความเก่ง แล้วเขาจะมีคุณธรรมไหม เขาสามารถนำความรู้ที่เขาได้รับมาเนี่ย ไปพัฒนาหรือไปใช้ในถูกทางไหม ดิฉันเล็งเห็นว่าคุณธรรมมีความ สำคัญมากนะคะที่จะต้องเข้าไปอยู่ในจิตใจของบุคคลหรือคนทุกคนหรือคนในทุกวิชาชีพ ดังพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ในพระราชพิธีบวงสรวงสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชณท้องสนามหลวงณวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2525 ได้กล่าวไว้ว่า การจะทำงานให้สำเร็จผลที่พึงปรารถนา ก็คือให้เป็นประโยชน์ และเป็นธรรมด้วยนั้น จะประกอบด้วยความรู้แต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่จะต้องประกอบด้วย ความสุจริต ความบริสุทธิ์ใจ และความถูกต้องเป็นธรรม นั่นแหละค่ะ พระบรมราโชวาท นี้ ก้องหูอยู่กับดิฉันตลอดเวลา ดิฉัน ในฐานะที่ประกอบวิชาชีพครูแล้ว เราต้องรู้หน้าที่ของเราคือใคร หน้าที่ของเราหลักคือสอน แล้วใครล่ะคะที่เราจะต้องนำความรู้และคุณธรรมไปสู่คนนั้นนั่นก็คือผู้เรียนนั่นเองค่ะ ผู้เรียน คือเด็กในวันนี้ที่จะเติบโตไปในวันข้างหน้า หากเขาไม่เป็นทั้งคนเก่งและคนดีเขาจะทำให้ประเทศชาติ ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้อย่างไรคะ ทุกท่านเห็นด้วยกับดิฉันไหมคะ ดิฉันคิดว่าทุกท่านก็น่าจะเห็นด้วย เราเป็นต้นแบบของผู้เรียน ผู้เรียนจะสามารถ นำความรู้และคุณธรรมไปใช้ได้อย่างไรถ้าเราไม่ทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดี เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าทุกท่านเป็นผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรมประจำใจแน่นอนค่ะ ซึ่งดูจากตรงไหน ก็ดูจากความสำเร็จของพวกท่านไงคะ พวกท่านประกอบวิชาชีพครูถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง เมื่อเราประสบความสำเร็จในวิชาชีพครูเราก็เกิดความสุข และคนรอบข้างก็เกิดความสุขไปด้วย โดยเฉพาะบุพการีของเรา คนในครอบครัว คนที่รักเราญาติพี่น้องสิ่งนี้แหละค่ะ สิ่งที่หรือผลคุณธรรมที่เราประจำใจนี่แหละสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากที่ทำให้เราเกิดความสุขและคนรอบข้างมีความสุข ดังนั้นดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านจะต้อง เป็นแรงขับเคลื่อนและผลักดันให้ผู้เรียนของเราณปัจจุบันนี้เติบโตเป็นคนดีและเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเพื่อนำความรู้คู่กับคุณธรรมไปพัฒนาประเทศชาติให้เจริญต่อไปได้ค่ะสวัสดีค่ะ